เคยสงสัยไหมครับว่าการเทรดจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆ การเทรดไม่ใช่การพนัน แต่มันคือธุรกิจซื้อมาขายไปครับ เราทำกำไรจากความผันผวนหรือส่วนต่างของราคา ซื้อถูกไปขายแพง หรือขายแพงมาซื้อถูก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตลาด Forex ที่แลกเปลี่ยนค่าเงิน ตลาดหุ้นที่ซื้อความเป็นเจ้าของบริษัท หรือคริปโตโลกดิจิทัล หัวใจสำคัญมีแค่อย่างเดียวครับ คือการหาโอกาสทำกำไรจากการเคลื่อนที่ของราคานั่นเอง กราฟราคาไม่ได้มีแค่เส้นยึกยือ แต่มันคือภาษาของตลาดครับ และตัวอักษรของภาษานั้นคือแท่งเทียนหรือ candlestick ดูง่ายๆ แค่นี้ครับ ถ้าเป็นแท่งเขียวแปลว่าแรงซื้อชนะ ราคาปิดจะอยู่สูงกว่าราคาเปิด แต่ถ้าเป็นแท่งแดงแปลว่าแรงขายชนะ ราคาจะถูกกดลงต่ำกว่าตอนเปิด ส่วนไส้เทียนด้านบนและล่าง คือร่องรอยการต่อสู้ของราคาในระหว่างช่วงเวลานั้น ถ้าคุณอ่านแท่งเทียนออก คุณจะรู้ทันทีว่าตลาดกำลังคิดอะไรอยู่ และนี่คือหัวใจสำคัญที่สุดที่แยกนักพนันออกจากเทรดเดอร์มืออาชีพ นั่นคือ risk management หรือการบริหารความเสี่ยงครับจำไว้นะครับ การเทรดไม่ใช่แค่การหาทางชนะ แต่คือการปกป้องเงินทุน ต้องมี stop loss เสมอ เหมือนเข็มขัดนิรภัย ขาดทุนเมื่อไหร่ ต้องรีบตัดจบ คุมขนาดไม้ อย่าโลภ อย่า overtrade ดูความคุ้มค่า risk to reward เสียหนึ่งส่วนต้องแลกกับการได้กำไรที่มากกว่าเสมอ ถ้าคุณคุมความเสี่ยงได้ ตลาดนี้จะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ให้คุณตลอดไปครับ ก่อนลงสนามจริง เทรดเดอร์ต้องมีอาวุธคู่กายครับ นี่คือ สาม สิ่งที่คุณขาดไม่ได้ กราฟแท่งเทียน เอาไว้อ่านพฤติกรรมราคาอย่างที่เราคุยกันไป Indicator เปรียบเหมือนเข็มทิศช่วยยืนยันเทรนด์และจุดเข้าออก แพลตฟอร์มการเทรดสนามรบของเราครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที ไฟว์ TradingView Streaming หรือแอปเทรดตามโบรกเกอร์ต่างๆ เลือกเครื่องมือที่ถนัดมือแล้วฝึกใช้ให้คล่อง ก่อนเริ่มวางเงินจริงนะครับ ใครชอบเนื้อหาการเทรดแบบเข้าใจง่ายแบบนี้ พิมพ์คำว่าชอบและกดติดตามไว้เลยนะครับ คลิปถัดไปจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรรอชมกันได้เลย